ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2 session นะครับ ก็ตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ เรายังคงอยู่ในหัวข้อของการนำ AI นะครับมาประยุกต์ใช้ในโลก Cyber Security นะครับ ก็โดย session ที่ท่านจะได้เรียนรู้โดย session นี้นะครับ ท่านก็จะได้เรียนรู้นะครับการผสานเทคโนโลยี AI นะครับแล้วก็ Automation นะครับเข้าด้วยกันกับกรอบการทำงานใหม่นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการตรวจจับภัยไซเบอร์ต่างๆนะครับรวมถึงนะครับ Insider Threat นะครับแล้วก็ลดงานประจำที่ซ้ำซ้อนนะครับของ SOC Analyst ลงนะครับกับหัวข้อ AI and Automation อนาคตของ SecOps โดยคุณอนุสรณ์ อุบคำและคุณณัฐพล ปาวิริยะโชตินะครับ Security Consultant จาก Palo Alto Networks ขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ผมณัฐพลนะครับจาก Palo Alto Networks ครับ อันนี้คุณอนุสรณ์นะครับSpecialist ทีม Cortex ของ Palo Alto ครับ วันนี้ให้เวลาน้อยไปนิดนึง แต่ก็ขอบคุณทาง vendor เมื่อสักครู่ครับ ปูพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีของเกี่ยวกับ SOC ไปหมดแล้วนะครับทำให้ทุกท่านอาจจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เข้ามาส่วนของ Palo Alto Networks เองนะครับหัวข้อวันนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของ AI แล้วก็ Automation Future ของ Security Operation หรือว่า SecOps นะครับว่าควรจะเป็นในทิศทางไหนละกันนะครับ ก่อนจะเริ่มครับ ทุกคน apply ใช้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่อง AI มาตลอดนะครับ ปัจจุบันนะครับ AI มีการถูก apply ไปใช้ในแง่ของ productivity ในหลาย ๆ เรื่องมากมายนะครับจากการทำ research จากหลาย ๆ องค์กรนะครับ เราเห็นได้ว่าตัวปัจจุบันมีการนำ AI ไป apply ใช้ 250 ล้านคนนะครับ แล้วก็ภายอีก 3-4 ปีข้างหน้านะครับ 500 ล้านนะครับ1 billion นะครับ หรือแม้กระทั่ง3 billion 5 billion อีกไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับ ทุกคนมีการเอา AI เข้าไป apply ใช้ในทุกธุรกิจทุกภาคส่วนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จาก session ทางด้านก่อนหน้านี้นะครับ จากทาง KBTG เองก็พูดถึงการ apply ใช้ในธุรกิจหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ในแง่ของ Cyber Security ครับ เราจะเห็นได้ว่านอกเหนือจากพวกไอ้ Deepfake เคสเมื่อสักครู่นี้นะครับ กับเคสของที่ผมแชร์อยู่นี้ก็คือเรื่องของ Worm GPT นะครับ คือการใช้ generative AI ในการ adapt นะครับ แล้วก็ generate ในส่วนของพวกการโจมตีแบบรูปแบบใหม่ ๆ นะครับ ช่วยแฮกเกอร์ในการ develop การทำการ attack ในระดับที่เป็น large scale นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าแฮกเกอร์ผู้ไม่หวังดี ก็ใช้ AI เหมือนกัน เช่นเดียวกับทุกๆคนที่เอา AI ไปใช้ในทางที่ดี ในทางที่ไม่ดีก็มีมากมาย จนถึงวันนี้เอง Palo Alto เห็นข้อมูลในเชิง incident มากมายนะครับ Ransomware จาก 3-4 ปีก่อนใช้เวลา build เนี่ย 12 ชั่วโมง วันนี้ ใช้เวลาเร็วขึ้นเหลือแค่ 3 ชั่วโมง อีกไม่กี่ปี หลักนาทีนะครับ นี่คือเรื่องแรก นี่คือในมุมมองของผู้ไม่หวังดีนะครับเรื่องที่2ครับ เรื่องของการทำ compromise หรือ exfiltration data นะครับ หลังจากเขาโจมตีองค์กรองค์กรหนึ่งได้แล้วนะครับเขาใช้เวลานานแค่ไหนในการจะขโมยข้อมูลจากองค์กรนั้นออกไปนะครับ ก่อนหน้านี้ หลัก 9 วันเยอะมากนะครับ ล่าสุดคือ 1 วัน ณ วันนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ อนาคตอาจจะเหลือหลัก นาที นะครับ เรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของ exploit vulnerability เกิดขึ้นทุกวัน รวมถึงทุกๆ vendor เองก็จะมีออกมาทำการ patch เรื่องของ vulnerability อยู่ตลอดเวลานะครับ การ discover patch เหล่านี้ด้วยผู้ไม่หวังดีเองนะครับ จากสมัยก่อนก็คือใช้หลัก9 week 10 week 3 เดือน 6 เดือนนะครับ ปัจจุบันน้อยกว่า1 week อนาคตด้วย AI ในการ generate attack การหาช่องโหว่ต่างๆนะครับ ก็จะเร็วยิ่งขึ้นน้อยกว่า 1 ชั่วโมงแน่นอนนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ เป็น challenge ทำให้เกิดการโจมตีขึ้นจาก tool เหล่านี้นะครับ จาก tool ที่ attack หรือผู้ไม่หวังดีเอาไปใช้นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกๆองค์กรก็จะต้องมีการ apply invest ในส่วนของ cyber security ในทุกๆ area ในองค์กรนะครับ จากภาพนี้ในทุกท่านอาจจะเห็นเล็กไปนิดนึง แต่มันคือ 3,000 กว่า vendor ที่อยู่ในโลกนี้นะครับว่าแต่ละ area มี vendor ไหนบ้าง strong ในเรื่องไหนบ้างนะครับ ถามว่า เกิดการเราในองค์กรเรานะครับ เรามักจะโฟกัสในเรื่องของการ protect ในเรื่องใดเรื่องเดียว และ invest ในเรื่องเรื่องนั้นไป มันถูกต้องตามสิ่งที่Gartner ทำมาตลอด 10-20 ปีที่ผ่านมา มักจะเลือก Product ที่เป็น best of breed มาอยู่ในองค์กรของเรานะครับ แต่สิ่งที่ตามมาคือ การเลือกใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นmultiple product แล้วกันผมเรียกง่ายๆ multiple product multiple detection tool multiple prevention tool นะครับมาประกอบร่างกัน และเราบอกว่ามันไม่พอเราควรจะต้องมีSIEM SIEM จะต้องมาประกอบร่างของทุกอย่างทุกๆ vendor เข้ามานะครับแล้วก็ใช้คน SOC tier 1 tier 2 tier 3เนี่ยแหละ เข้ามาช่วยในการ investigate แล้วก็ทำการ response ถามว่าทุกวันนี้มันตอบโจทย์ไหมนะครับ 10 ปีที่ผ่านมาทุกท่านทราบดีว่า SIEM ซื้อมาแล้วแทบจะใช้ในการทำ threat detection หรือ threat response ไม่ได้เลย เอาไปทำแค่เก็บ log พรบ 90 วันกับทำ compliance report ให้กับผู้บริหาร นะครับ สิ่งที่ Palo Alto เราพยายามเน้นย้ำก็คือในเรื่องของการทำ threat detection ป้องกัน cyber attack ให้เร็วที่สุดนะครับ ความ complex มันคือศัตรูที่สำคัญสำหรับ security นะครับ ทีนี้ให้ทุกท่านเห็นภาพคือซ้ายมือสุดครับ คือจะเป็นลักษณะของเรามองว่าเรามี product multiple มากมายนะครับรวมถึงเรามี SIEM ด้วยนะครับ เราต้องมีคนเข้ามาช่วยในการจัดการ operate security product นะครับ เราอาจจะ advance ขึ้นมา วันนี้เรารู้ว่าเราต้องซื้อ NTA NDR EDR นะครับ ซื้อมาทุกอย่างเลยที่เท่าที่ทำได้ เพื่อไปจัดการแก้ไขเรื่องใดเรื่องหนึ่งกับ issue ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นขององค์กรนั้นๆนะครับ สิ่งที่ตามมาคือ เราจะต้องมี SOC สักกี่คน เราต้อง invest สักเท่าไหร่ ถึงจะตอบโจทย์ในการป้องกัน ซึ่งทุกอย่างเนี้ยเราทำเพื่อ reactive เท่านั้น เราไม่เคยมองในภาพของการทำ proactive prevention เลยนะครับ สิ่งที่ Palo Alto เราเห็นก็คือ ปัญหาตรงนี้นะครับ เรื่องแรกครับ reactive ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังทำแบบ reactive อยู่ ยกเว้นองค์กรใหญ่ๆที่เริ่มเอา automation เข้ามาช่วยลดได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ตามมามันมี consequence อยู่คืองานมันก็จะน่าเบื่อสำหรับทีม SOC คนก็จะ rotate ออกไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เรื่องที่ 2 ครับ threat มัน miss ไป miss เพราะอะไรครับ เพราะว่าเทคโนโลยีทั้งทุกๆเทคโนโลยีเนี่ยถูกส่ง alert มาและเอามาให้ SIEM และ SIEM ค่อยเอาไปทำงานต่อ ถามว่าเรามั่นใจได้ไหมว่า SIEM ทำงานอย่างถูกต้องนะครับ อันที่ 3 ครับ ทุกๆ องค์กรมักจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย แต่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในมุมมองขององค์กรในการจะอนุมัติ budget mean time to detect mean time to resolution นะครับสองตัวนี้เป็น key สำคัญที่ทำให้การจะinvest ในส่วนของ cyber security ให้องค์กร แล้วมันสามารถ measure ได้ เราขอ budget ได้ และเอามา improve ในเรื่องของ cyber security ให้องค์กรได้นะครับ SIEM แน่นอนว่าพอเรามี product เยอะขึ้น ปัญหาของ SIEM คือต้องซื้อเป็นลักษณะของ license ingest per day เป็น log byte per day ไม่ว่าทุกยี่ห้อก็จะเหมือนกันนะครับถามว่าทุกวันนี้เราซื้อแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นแหละ เพราะเรารู้ว่าราคามันสูง แต่มันสูงแล้วคือมันไม่ justify ในการไปขอ budget ที่จะไปทำต่อ เพราะมันเอาไม่ได้เอามาช่วยในการทำการ detect threat แล้วก็ response threat เลยนะครับส่วนสุดท้ายครับ กลับมาเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปแล้ว analyst ก็จะ rotate ไปเรื่อยๆ คนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำไมจะต้องมี SOC tier 1 tier 2 tier 3 บางท่านก็อาจจะไม่ได้ invest เองไปซื้อเป็น managed security service provider แทนจาก MSSP นะครับ ปัญหาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรารู้กันดีว่าจาก Cyber Security Landscape ในทุกๆ เทคโนโลยีแล้วกันพอโต้เรามองว่า Network เนี่ย Future ก็คือการ deploy หรือการ implement Zero Trust หรือว่า Security Service Edge หรือว่า SASE นะครับในมุมมอง Infrastructure หลาย ๆ องค์กรในเมืองไทยก็คือไป Cloud ที่เป็น IaaS AWS Azure GCP whatever นะครับ ในส่วนของ Endpoint นะครับก็มองเรื่องของ EDR หรือจะเป็น XDR แล้วแต่ vendor นะครับก็แต่ละ vendor ก็จะมีเทอมที่ใช้ไม่เหมือนกัน ถามว่า SOC คิดว่าเรายังคงใช้ SIEM อยู่หรือเปล่า เราพัฒนามา 18 ปี SIEM ใช้มา 18 ปีนะครับ เราควรจะต้องมีการ rethink นะครับว่า security operation ในอนาคตควรจะต้องเป็นแบบไหน invest ยังไงให้มันคุ้มค่า และมันตอบโจทย์ business นะครับ สิ่งที่ทุกๆ SOC ทำเหมือนกันก็คือเริ่มจากด้านล่างครับ ให้ analyst เข้าไป analyst ใน SIEM นะครับนี่คือ SOC Tier 1แล้วค่อยทำการ detect investigate response หรือใช้ AI Machine Learning มาเพิ่มทีหลัง แล้วก็ค่อยมาทำ automation นะครับสิ่งที่ Palo Alto เราเล็งเห็นแล้วเรามีการ develop product ขึ้นมานะครับและเข้ามาช่วยในการตอบโจทย์การ detect threat ช่วยเรื่องของ security operation เรามองกลับด้านกันครับ เรามองเรื่องของ automation อยู่ที่ stage แรกทำไงให้เกิด automation ก่อน stage ที่2ครับคือพูดในเรื่องของการเอา AI ML มาช่วย แต่วันนี้ถามว่า AI ML ทุกคนเอาไปใช้ทุก vendor ก็นำไปใช้ถามว่าเรามั่นใจได้แค่ไหนว่า AI หรือ ML มีความ accuracy และสามารถนำไปต่อยอดนำไปใช้ได้จริงนะครับ ถัดมาครับ detection investigation response เราต้องการลด SOC tier 1 tier 2ลงไป ให้คนที่อยู่ tier 1 tier 2พัฒนาตัวเองไปอยู่ที่SOC tier 3หรือไปทำหน้าที่อื่นที่มีความสำคัญมากกว่านะครับส่วนสุดท้ายครับก็คือ analyst นี่เองนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะทีนี้ในมุมมองของ Cyber Security เองหรือ Security ของแต่ละองค์กรเอง สิ่งที่ต้องทำก็คือสิ่งที่ต้องมีแล้วกันนะครับ จะต้องลักษณะของการ monitor ได้ real time prevent ได้ real time automation ได้นะครับในยุคของ AI นี่แหละนะครับแล้วก็มีในส่วนของเทคโนโลยีที่ต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ continue monitor detect response นะครับทุกๆเทคโนโลยีนี้นะครับก็ Palo Alto เราก็มี หรืออาจจะใช้ leading vendor อื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เรามองมากลับมาโฟกัสในเรื่องของ MTTD MTTR mean time to detect mean time to resolution ถามว่าเราจะทำยังไงนะครับ สิ่งที่ Palo Alto เราเพิ่ง introduce เมื่อน่าจะสัปดาห์ที่แล้วในระดับ global นะครับก็คือ Precision AI นะครับ Precision AI คือการนำ Machine Learning ที่มีอยู่ใน Product Palo Alto มาตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนะครับ 15 ปีนะครับ รวมถึงเอา Deep Learning เข้ามาใช้ทำให้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้นในการ analyze threat model นะครับ ประกอบกับตัวสุดท้าย generative AI นะครับ เอามาช่วยทำให้นะครับความสมบูรณ์แบบหรือความแม่นยำ accuracy มันไปถึง human มากยิ่งขึ้นนะครับ เรารู้ว่า AI เป็นยังไง ML เป็นยังไง Deep Learning เป็นยังไง แต่ human อย่างเราเราไม่เข้าใจ เราทำยังไงให้เราเข้าใจได้ เราเลยเอา generative AI เข้าไปช่วยประกอบร่างกัน เกิดขึ้นมาเป็นลักษณะของ precision AI นะครับ จะทำให้เรื่องของการทำ detect นะครับด้วยอัลกอริทึมใหม่ๆ โมเดลใหม่ๆทำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น จากที่เมื่อก่อนเราคิดกันว่า security อาจจะอยู่ที่ประมาณ 90%นะครับ precision AI จะช่วยเข้ามาทำให้ได้ near real time แล้วก็ให้ได้ใกล้เคียง 100%ให้ได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้แล้ว AI จะ deliver ในส่วนของ security operation ยังไง ผมจะใช้คำพูดว่า autonomous SOC ละกันนะครับ พอพูดถึง autonomous SOC เราก็จะพูดถึงว่าก็ไม่อาจจะไม่ต้องมี user เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ต้องมี analyst เข้ามาเกี่ยวนะครับ สิ่งที่ Palo Alto เรามองคือเราจะรับ Data ที่เป็นที่เราเรียกว่า good data และมากกว่าที่ส่งหา SIEM สิ่งที่ส่งหา SIEM ทุกวันนี้คือเป็นแค่ alert จาก product internal จาก server จาก endpoint จาก network จาก mail gateway ทุกอย่างมากมายนะครับ ถามว่าบาง data ไม่จำเป็นนะครับ เราจะต้องมีการ filter data ออกมาให้เป็น good data เท่านั้นนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของการ ingest ซึ่งจะต้องมาจากทุกๆ area นะครับ network endpoint identity cloud attack surface นะครับ IoT OT เองนะครับ ทุกๆ area ต้องเข้ามาทั้งหมด เข้ามาอยู่ที่เราใช้ engine กลางที่เป็น precision AI อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำ detection investigation response automation ประกอบอยู่ในเรื่องเดียวกัน และออกมาเป็น outcome ให้กับทีม SOC เพื่อตอบโจทย์ mean time to detect และก็ mean time to response นะครับ Palo Alto เรา introduce product ตัวใหม่ที่ณวันนี้ผมอาจจะใช้คำพูดได้ว่าเราทดแทน SIEM แล้วกันนะครับ เราใช้ชื่อคำว่า extended intelligent security นะครับ intelligent automation management XSIAM นะครับ ตัวนี้เองสังเกตได้ว่าจากภาพเป็น screenshot นะครับ ซ้ายมือของทุกท่านมันเป็น vendor ที่แต่ละองค์กรอาจจะใช้อยู่แล้วด้วยซ้ำคือการใช้ API ingest data เข้ามา ซึ่งถ้าตัวไหนที่ Palo Alto Network support ซึ่งปัจจุบัน support ไม่ต่ำกว่า 300 vendor แล้วนะครับ ก็จะสามารถดึงเฉพาะ good data เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนที่ 2 ครับ ซึ่งส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของตัว Core Precision AI ของ Palo Alto ที่ใช้ในการทำ detect threat threat modeling correlation จากทุกๆ vendor ออกมานะครับ ให้ออกมาอยู่ในด้านขวามือเป็นลักษณะของ incident ที่จะต้อง automate close ไปด้วย AI และใช้ analyst ที่เป็น tier 3 ผมขอใช้ว่า tier 3 แล้วกัน มา analyst ส่วนของ incident ที่เหลือให้น้อยที่สุด และให้ analyst เข้ามาช่วยในเรื่องของการไป tuning ในเรื่องของ detection แบบใหม่ๆทำ playbook แบบใหม่ๆ เพิ่มเติมนะครับ เพื่ออะไรครับ เราเพื่อลดไอ้สิ่งที่เราปัญหาที่เกิดมา คนที่ rotate security analyst tier หนึ่งที่มันจะมีการ roll out ออกไปเรื่อยๆ แล้วก็หาใหม่ก็หายากนะครับในณเวลานี้นะครับ ทีนี้ถามว่าปัจจุบันเอง XSIAM ถูก deploy ในหลาย ๆ องค์กรทั่วโลกของ Palo ที่เป็นลูกค้าของ Palo Alto Network นะครับ 7.6 เพตาไบต์ที่ใช้โซลูชันนี้อยู่นะครับ เรามี detector 3,000 กว่า detector คือการ correlation กันระหว่าง vendor ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Palo Alto Network อย่างเดียว มาจาก multiple vendor นะครับ เข้ามาใช้ 3,000 กว่า detector นี้ แล้วก็ออกมาเป็น outcome ที่ได้นะครับ 1,000 กว่า automation ที่เรามีพร้อมใช้งานอยู่บน marketplace สามารถเลือกได้เลยนะครับ แทบจะไม่ต้อง tuning เลย แต่อาจจะมีบ้างให้เหมาะกับแต่ละองค์กรนะครับ ถามว่า outcome ที่ได้คืออะไร ก่อนที่จะใช้ตัว XSIAM ของ Palo Alto Network ในมุมมองของ Security Operation นะครับ Limit Data ที่ ingest เข้า SIEM เพราะ license มัน capacity มันจำกัด เพราะว่าเรา justify ไม่ได้ มันไม่ได้เอามาช่วยเรื่องของการทำ threat detection หรือ threat response นะครับ Incident per day ขององค์กรหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างองค์กรหนึ่งนะครับ มีเข้ามาประมาณ 210 incident นะครับ Incident close rate ก็คือน้อยกว่า 20% Mean time to detect หรือ mean time to response นะครับ ก็คือใช้ระยะเวลาระหว่าง 2-3 วันนะครับ หลังจากที่ deploy ตัว Palo Alto Network XSIAM ไปนะครับ เรา ingest data มากขึ้น 4 เท่า เพราะจากที่ก่อนหน้านี้เราจะ ingest เข้ามาแค่เซิร์ฟเวอร์บางส่วน network บางส่วน อีเมลบางส่วนนะครับ cloud บางส่วน อันนี้ ingest เข้ามาครบทุกอย่าง Data มากขึ้น พอ Data มากขึ้นและเป็น good data ทำให้การทำ precision AI algorithm model หรือการ detection หรือการ correlation ทั้งหมดทำได้ง่ายขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สามารถปิดเคส incident เนี่ยมีอยู่ประมาณ 65 incident per day นะครับ เราปิดได้เกือบ 100%นะครับ mean time to response หลักนาทีนะครับ อันนี้คือ outcome ที่อยากให้ทุกท่านโฟกัสแทนที่เราจะไปโฟกัสใน point of product และเข้าไปแก้ไขปัญหาทีละเรื่องนะครับโอเคหน้าสุดท้ายของผมก่อนที่จะส่งต่อให้ไป demo นะครับอยากให้ทุกท่านมองภาพตาม แล้วก็อาจจะกลับไปปรึกษากันในองค์กรนะครับหรืออาจจะเรียกทาง Palo Alto Network เข้าไปช่วยได้นะครับ เรื่องแรกครับ AI driven architecture ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Network Endpoint Cloud นะครับ Attack Surface นะครับ OT IoT นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง SOC เองด้วย XSIAM เอง ให้มองเป็นลักษณะของเอา AI เข้าไปใช้นะครับส่วนที่2ครับก็คือ Automation First นะครับทำไงก็ได้ที่เป็นพวก task ที่มันซ้ำๆ เอาเข้า Automation ให้หมดนะครับ Shift Right อันนี้คือสิ่งที่เมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้ว แต่อาจจะ wording อาจจะไม่ชัดเจน Shift Right คือการทำให้ Analyst ที่อยู่ที่ tier 1ไปอยู่ปลายทางให้มากเร็วที่สุดทำให้เขาได้มีเนื้องานสามารถโฟกัสในส่วนของงานที่สำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายครับ Cyber Resilience นะครับ ก็คือเข้าไปช่วยเรื่องของการลด mean time to detect mean time to respond ทำให้เราลดการ impact ของ Cyber Security ให้กับ Security Operation ให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้กับทางคุณอนุสรณ์นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยว session ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าตา Look and Feel นะครับของตัวXSIAM นะครับ อันนี้เป็นไลฟ์สดเลยนะครับ <laughs> ก็อันนี้เป็น demo ของจริงนะครับ จริง ๆ แล้วนะคอนเซปต์ของตัว XSIAM นะก็คือเราพยายามจะลบภาพเดิมที่เรามองว่าต้องเวลาเราทำ SOC เนี่ยหรือว่า Security Operation Center เนี่ยต้องมี SIEM นะครับ อันนั้นเป็นภาพเก่านะเราพยายามจะ convince ว่าแทนที่เราจะเอาตัว SIEM มาเป็น core ในการบริหารจัดการ SOC เนี่ยนะครับ มันควรจะต้องมีความฉลาดมากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังจาก SOC ดีกว่านะครับก็คือหนึ่งเนี่ย Tool มันต้องบอกได้ว่าปริมาณ alert นะครับปริมาณ incident นะครับต่อวันเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการจัดการไปแล้วเท่าไหร่นะครับใครเป็นคนจัดการนะครับแล้วก็meet กับ SLA หรือเปล่านะครับรวมไปถึงพวกข้อมูลที่เรียกว่าตัว MTTR นะครับหรือว่า MTTD นะครับค่าพวกนี้นะครับมันเป็นค่าที่มาวัดนะครับว่าศูนย์ SOC เราเนี่ยจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ หน้าจอเนี่ยนะครับเป็นหน้าจอเขาเรียกว่าศูนย์บัญชาการนะครับของตัว XSIAM ถ้าดูภาพเนี่ยเราจะเห็นง่ายๆเลยนะว่าปริมาณข้อมูลนะครับที่เรามีการ onboard นะครับหรือว่ามีการรับเข้ามาเนี่ยนะครับมีปริมาณเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มี device ประเภทอะไรบ้างนะครับสังเกตดูว่าตรงนี้นะครับเรามี endpoint นะครับทั้งหมดประมาณ 40,000 endpoint ปริมาณข้อมูลที่feed มาจาก endpoint เนี่ยนะครับมีเท่าไหร่นะครับแบ่งเป็นแพลตฟอร์มอะไรบ้างนะครับ Windows Mac นะครับ Linux iOS เราสามารถที่จะ monitor นะครับ device รวมไปถึงพวก mobile device ด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้คือตัว endpoint นะครับ ถัดมานอกจาก endpoint นะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ firewall ของ Palo Alto นะครับแล้วก็ Prisma แล้วก็อื่น ๆ ที่เป็น third party นะครับ พวกนี้เรารองรับด้วยเหมือนกันนะครับคือจริง ๆ แล้วเนี่ย core หลักมันคือตัว SIEM นะครับคือปกติเรา SIEM เนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องของตัว endpoint เป็นหลัก หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการ add พวก cloud นะครับเรื่อง network นะครับเรื่องของ web application นะครับหรือว่าเรื่องของ network security ต่างๆ เข้ามานะครับอันนี้เราก็จะเห็นว่าปริมาณที่feed เข้ามาเนี่ยนะครับปริมาณเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับพวกนี้เป็น real time นะครับเราจะเห็นว่ามีการ feed เข้ามา พวกนี้feed alert เข้ามานะครับอันดับแรกคือต้องมีการ onboarding data ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยพอมันมี Data เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเนี้ยนะครับ มีการ generate หรือว่ามีการรับ alert จาก third party ทั้งหมด 4,120 alert อันนี้คือ alert จริง ๆ ที่มาจาก third party นะครับ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าanalyst นะครับ โดยใช้ตัว machine learning กับ AI เนี่ยนะครับ มันจะเหลือแค่ 285 incident แค่นั้นเองที่เราจะต้องเป็นคนจัดการนะครับแล้วเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับไอกระบวนการตรงกลางเนี่ยนะครับเรามีกระบวนการที่ เข้าเอา AI เนี่ยเข้ามาวิเคราะห์นะครับ เราจะเห็นว่าเป็น real time feeding เลยนะครับว่า ไอ้ log ที่เข้ามาจาก firewall นะครับเข้ามาจาก endpoint เนี่ยนะครับมันมีการ generate alert นะครับ generate incident นะครับมีการ assign playbook ไปแล้วเท่าไหร่ นะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลือให้กับนักวิเคราะห์เนี่ยทำการ take action นะครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับที่ automation resolve นะครับก็คือว่าเนี่ยนะครับนี่คือตัวเลขที่เราสามารถที่จะลดงานของ level 1 ไปได้เลย 69%นะครับเหลืออยู่ประมาณสัก 4%หรือไม่เกิน 10%เนี่ยที่คนที่เป็น level 2เนี่ยต้องมา take action จริงๆนะครับอันนี้คือตัวเลขที่วัดได้นะครับไม่ใช่แบบอนุมานขึ้นมาเอง ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มัน beyond มากกว่า SIEM ทำได้ก็คือ เรื่องของ automation นะครับไอสิ่งที่เราพูดมาเมื่อกี้นะครับ SIEM EDR XDR NTA นะครับเรื่องของ attack surface ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่รวมกันหมดเลย เรียกว่า XSIAM นะครับ ต่อมาเรื่อง automation นะครับ เราจะสามารถดูเลยว่าแล้วไอ้ incident ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ 303 เนี่ยนะครับ มันสามารถ automate ได้ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจำนวนของ automation เนี่ยนะครับสามารถที่จะลดไปได้เท่าไหร่ แล้วก็ใครนะครับ ใครก็คือนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับ take เรื่องของเคสอะไรมากที่สุด เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเรื่องของการ planning นะครับว่า เรามีคนพอไหมนะครับแต่ละคนเนี่ยมีการ load ในเรื่องไหนบ้างนะครับนี่เราสามารถที่จะวัดออกมาได้นะครับแล้วเหลือจริงๆอ่ะที่เป็น manual นะครับกี่เปอร์เซ็นต์ high medium นะครับ low เท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพรวมเนี่ยนะครับมันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับแทนที่เราจะไปดูแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่มันเป็นลักษณะของ silo base นะครับมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็น consolidation หรือว่าทำเรื่องของ security ให้มัน simplify มากขึ้นนะครับ นอกจากตัว command and center แล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากตัวเนี้ยนะครับตัว XSIAM เราสามารถ onboard data ได้จากตัว cloud นะครับอันนี้ก็จะเป็นศูนย์บัญชาการในเรื่องของตัว cloud นะครับ เรามีการ ingest ข้อมูลจากตัว cloud provider นะครับในขณะเดียวกันเรามี product ที่เรียกว่า Prisma Cloud นะครับดูเรื่องของพวก misconfiguration เรื่องของพวกช่องโหว่ต่างๆ ให้มัน comply กับ compliance นะครับตัวนี้มันก็จะวัดมาให้ด้วยนะครับว่าเรามี cloud workload อะไรบ้างนะครับผ่าน ในเรื่องของตัว risk นะครับผ่านประเมินเรื่องของ risk แล้วเนี่ยนะครับมีกี่ risk นะครับเรื่องของ misconfiguration มีเท่าไหร่ แล้วก็ช่องโหว่มีเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นการประเมินจากตัว cloud นะครับ workload นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีdashboard ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ ทีนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราจะไป replace พวก SIEM เนี่ยเขาก็จะถามว่าแล้วเราสามารถที่จะ generate พวก compliance report หรือว่า dashboard ได้ไหมนะครับตัวนี้มี standard มาให้นะครับยกตัวอย่างเช่น เราอยากดูในมุมมองของHIPAA นะครับหรือว่า PCI ตัวนี้มันก็จะมี standard dashboard มาให้นะครับเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลนะครับ พวกข้อมูลพวกนี้มันจะสามารถที่จะ address เป็นเรื่อง ๆ ไปได้เลยนะครับว่าเรื่องของ access control นะครับเรา มีสกอร์เท่าไหร่นะครับเรื่องของ change configuration เรามีสกอร์เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็น template ให้ นะครับ อันนี้จะเป็น overview นะครับหรือลักษณะของ bird eye view ให้เห็นประสิทธิภาพโดยรวมของ SOC นะครับแต่ once เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะต้องลงลึกจริง ๆ ในเรื่องของการทำ investigation นะครับเราก็ยังมีข้อมูลนะครับที่เราสามารถที่จะเอามาร้อยเรียงนะครับก็คือเราเอาข้อมูลจาก endpoint นะครับมารวมกับข้อมูลจากidentity นะครับมารวมกับข้อมูลของ firewall นะครับแล้วก็ร้อยเรียงออกมาเป็น story ว่า มี firewall นะครับdetect เรื่องของตัว DNS malware นะครับอันนี้ alert จาก firewall firewall detect แล้ว คำถามก็คือแล้วมันมาจากเครื่องไหนนะครับแล้ว process ไหนเป็น process ที่มีการ generate traffic ต่างๆ เหล่านั้นนะครับตัว tool เนี่ยมันจะร้อยเรียงมาแล้วก็ present มาให้เรานะครับอย่างเคสเนี่ย Microsoft Edge นะครับถูก inject นะครับมีรูปตัวนี้อยู่ inject นะครับแล้วก็มีการ generate นะครับตัว traffic แล้วก็วิ่งออกไปที่ DNS malware นะครับเราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูว่าเอ้าแล้ว มันมาได้ไง มันเริ่มมาตั้งแต่ มีการคนไปรันโปรแกรมที่ชื่อว่า PDF Editor นะครับอย่างนี้เป็นต้น พวกนี้นะครับเวลาเราคลิกเข้าไปมันก็จะมีdetail ว่า run ด้วย command อะไรนะครับ ใครเป็นคน run นะครับ run เมื่อไหร่นะครับ มีการแก้ registry นะครับ มีการ inject พวกนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ที่เอาไว้ช่วยสำหรับการทำ forensic แล้วก็ investigation นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ ในแต่ละ incident นะครับ เวลาผมคลิกจากหน้าศูนย์บัญชาการเมื่อกี้ก็คือ command and center นะครับ เราจะเห็นว่ามันมี incident เกิดขึ้นนะครับ ที่เป็น high medium low เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า alert แต่ละอันเนี่ยนะครับ มันถูก generate มาจากอะไรบ้างนะครับ มันจะถูก add เข้าไปใน incident เดียวกันนะครับ อย่างเคสเนี่ยนะครับ มีการ trigger นะครับ มีการรับ alert จาก correlation rule นะครับ จาก machine learning นะครับ จาก agent นะครับ จาก firewall นะครับ จาก BIOC มันมาจากหลายที่หลายทางนะครับ มันจะทำให้เราโฟกัสได้ว่า อ๋อ อันนี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมี activity อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมี playbook นะครับว่า คือหลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะครับ ต่อไประดับต่อไปก็คือเรื่องของการทำ automation นะครับ automation ก็คือว่าแล้วเรามีวิธีการจัดการกับแต่ละเรื่องยังไงบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในภายใต้ incident เนี่ยนะครับ มันอาจจะมีเรื่องของไวรัสนะครับ เรื่องของ ransomware นะครับ เรื่องของ malware นะครับ เรื่องของ password guessing ในแต่ละเรื่องเนี่ยเรามีกระบวนการอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมสามารถที่จะดีไซน์เรื่องของตัว workflow นะครับ หรือว่า playbook เข้าไปจัดการในแต่ละเรื่อง แล้วให้มัน run auto เลยนะครับ กระบวนการพวกนี้นะครับ เราเรียกว่า playbook นะครับ เขียวๆนี่คือทุกอย่างมัน run เป็น auto นะครับ เราเจอ malware ปุ๊บจัดการเรื่องนี้เลยนะครับ เราเจอ ransomware ให้จัดการแบบนี้เลย คนไม่ต้องแตะเลยนะครับ ยกเว้นกระบวนการที่เราจะต้องทำการ isolation หรือ quarantine เราอาจจะถามคนนิดหนึ่งว่า คุณอยากจะทำการ isolation เครื่องนี้หรือเปล่า เราก็สามารถสร้างกระบวนการตรงนั้นได้นะครับ พวก workflow หรือ playbook เนี่ยนะครับ อันนี้เราสามารถดีไซน์ได้ตามเขาเรียกว่า best practice นะครับที่เรามีนะครับ ต่อมานะครับอีกเรื่องหนึงน่าสนใจก็คือเรื่องของตัว entity ที่เกี่ยวข้องกับ identity นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีคอนเซปต์เรียกว่า UEBA นะครับที่ทำการเอา onboard ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของ user นะครับไม่ว่าจะเป็นจาก AD นะครับไม่ว่าจะเป็นจากAzure AD เนี่ยนะครับ DHCP ต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการที่เรียกว่าAI แล้วก็ Machine Learning สร้าง baseline นะครับจุดยกตัวอย่างเช่น องค์กร A บอกว่าล็อกอินผิด 3 ครั้งในเรื่องปกตินะครับ องค์กร B บอกว่า 3 ครั้งนี้ก็เกินพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย AI มาทำการ learn นะครับ แล้วก็ดู behavior นะครับว่าพฤติกรรมของการล็อกอินของ user ที่ชื่อว่า Sherlock เนี่ยนะครับ 30 วันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้าข่ายอะไรบ้างกับ MITRE นะครับ แล้วลักษณะของเขาเรียกว่า alert ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมาไปกองช่วงไหน ช่วงเวลางานไหมนะครับ หรือว่านอกเวลางานนะครับ อย่างเงี้ยโผล่มาตอนสักตี 1แล้วก็มี alert ด้วย อันนี้นี่ผิดปกติละนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของการเอา Data จากหลายซอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XDR EDR นะครับNTA Identity Cloud เอามารวมกันนะครับทำ Data Enrichment แล้วก็ให้ AI เนี่ยทำการ identify เรื่องของปัญหานะครับ แล้วก็บวกด้วย Automation นะครับ อันนี้คือ ฟีเจอร์หลักเลยนะที่อยากจะนำเสนอวันนี้ของตัว XSIAM ครับ
ก็ ก่อนปิดนะครับก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ครับ Palo Alto Networks เอง ปัจจุบันมีพนักงาน 20,000 คนเซิร์ฟเวอร์อยู่ทั้ง On-Prem On Cloud 400,000 กว่า service นะครับแล้วก็ให้บริการอีกไม่ต่ำกว่า 10 ล้าน service นะครับ Data Center ทั่วโลกอีกเป็น 10 ที่ ปัจจุบันเรามี SOC อยู่แค่ 22 คน แล้วก็ใช้ XSIAM นะครับในการ operate day to day ทุกอย่างเป็น automation ทั้งหมดนะครับ 5 ปีก่อนก่อนโควิด เราทำเหมือนทุกท่าน คือเราใช้ SIEM เราใช้ Devo เราใช้ Splunk เราใช้ทุกๆยี่ห้อเลย สุดท้ายมันไม่ตอบโจทย์ นี่คือ Palo Alto เราก็เลย develop ตัวนี้ขึ้นมา แล้วเข้ามาช่วยในการตอบโจทย์ security operation เองนะครับ อันนี้ก็ถ้าท่านไหนมีคำถามนะครับ ก็ฝากเชิญที่บูธได้นะครับงั้นขอบคุณทุกท่านครับ ครับ
ครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอนุสรณ์แล้วก็คุณณัฐพลจากทาง Palo Alto Networks นะครับที่มาแนะนำเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI แล้วก็ Automation ใน Security Operation ขององค์กรกันนะครับ